เอาเลยครับ สวัสดีทุกๆคนด้วยนะครับ วันนี้ก็ขอต้อนรับทุกๆท่านนะครับ เข้าสู่เกม Digimon World นะครับ Next Order Part ที่สองครับผม เมื่อ part ที่แล้วก็ติดปัญหานิดหน่อย save หายหมดเลยนะครับ ต้องมาเล่นใหม่ แต่ก็เล่นมาใกล้ๆจะเท่าเดิมแล้วแหละ โอเค ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ แต่ค่าพลังก็อาจจะเปลี่ยนแปลงไปนิดหน่อย อันนี้ยังคงอยู่วันแรกอยู่นะครับ ยังไม่ได้นอนเลย เดี๋ยววันนี้ก็จะออกสู่โลกกว้างกันเลยดีกว่ามั้ง ไปผจญภัยกันดีกว่า part ที่แล้วนี่เราก็ฝึกกันเยอะไปนิดนึง เลยไม่ได้ดูธรรมชาติกันเลยนะครับ วิ่งไปวิ่งไป มีอะไรให้ทำบ้างเนี่ยด้านนอก มีอุปกรณ์แบบว่าพวกคอมพิวเตอร์ด้วยครับ อันนี้เป็น ซี นี่ เฮ้ย ตัวอะไรวิ่งอยู่ด้านล่างเนี่ย เดี๋ยวลงไปดูกันดิ น่าสนใจ อยากจะรู้เหมือนกันว่ามันคืออะไร วิ่งกันต่อไปแล้วพวกเรา เอา cutscene เหรอ ให้หาพวกวัตถุดิบแล้วก็แร่ธาตุนะครับ มันจะมีตาม field แล้วก็มีของหล่นอยู่นะครับผม จะสามารถพบเจอได้ทั่วไป อ่า ให้มันอธิบายก่อนนะ อันนี้เหรอ น่าจะเป็นสีเหลืองกันนี้ครับ จุด area ตรงนี้ก็จะมีพวก ingredient นะครับ แล้วก็พวกแร่ธาตุต่างๆ เราสามารถที่จะเก็บของพวกนี้ได้ โอเค ให้เราไปเก็บดู ตามไปตามไป เล่นได้หรือยังเนี่ย โอเค ให้เราทำการสัมผัสนะครับ ในวงกลมที่แสดงออกมาแล้วก็กดปุ่ม X เพื่อทำการหยิบขึ้นมานะครับ โอเคไม่ยาก เก็บมาได้ได้อะไร เร็วๆหน่อยเร็วๆหน่อย ได้เป็น Digi Copper นะครับ ทั้งหมดสามอัน เป็นพวกทองแดง โอเค แล้วก็ข้างหน้า มีคนอยู่คนหนึ่งน่าจะเป็นดิจิมอนมั้ง หน้าตาประหลาดนิดนึง แล้วก็ตามทางก็จะมีพวกแบบว่าพวกเห็ดผลไม้ต่างๆนะครับ หรือว่าส่วนผสมทั่วไปตกอยู่ในพื้นที่ต่างๆนะครับ ให้เราเก็บให้มากที่สุด เท่าที่จะทำได้นะครับ จะได้ช่วยในการเพิ่มค่าหิวให้กับ partner ของเรานะครับ หรือว่าพวกดิจิมอน โอเค จัดไปเลยครับผม เดี๋ยวข้ามไปเลยนะ เอาแค่คร่าวๆพอ โอ้ ตรงนี้มีน้ำตกสวยงามด้วย เยี่ยมอยู่ จัดว่าเมืองนี่ใหญ่อยู่เหมือนกันนะครับ ใช้ได้เลยทีเดียว กว้างอยู่ โลกของเรานี้ก็จะมีพื้นที่ต่างๆนะครับ เยอะแยะมากมาย แล้วก็แต่ละจุดก็จะแยกเป็น area เล็กๆด้วย มากมายเต็มไปหมดนะครับ ยิ่งไปไกลเท่าไหร่ก็ยิ่งเจอศัตรูที่แข็งแกร่งมากขึ้นเท่านั้น เราจะต้องทำการแบบว่าสร้าง partner ของเรานะครับ ให้แข็งแกร่งด้วย อ่า โอเค ได้เลย จากจุดนี้ก็ให้มุ่งหน้าไปสู่ที่ Night Plain แล้วก็ใช้ชีวิตอยู่กับ partner ของเรา โอเค ไม่ยากเท่าไหร่ เอาละทีนี้ก็มันมีตัวคุกคามอยู่ทางด้านหน้า ไอ้ตัวนี้ใช่ไหม เป็นตัวที่แบบว่าไม่สามารถข้ามสะพานไปได้นะครับ จนกว่าที่จะกำจัดมันได้ โอเค ต้องกำจัดมันก่อน เดี๋ยวในจุดตรงนี้ก็จะมีการอธิบายเกี่ยวกับแผนการการต่อสู้นิดนึง เกี่ยวกับการควบคุม ในการต่อสู้ก็จะมีในส่วนของ เอช พี แล้วก็ เอ็ม พี นะครับ เราจะต้องเลือกใช้อุปกรณ์ให้เกิดประโยชน์เป็นการเรียนรู้ โอเค ไม่ยาก จริงๆผมก็รู้หมดแล้วในพวกนี้ เคยเล่นภาคแรกมาแล้วนะครับ สอนในส่วนของการใช้ไอเทมแล้วก็แท็กติกเมนู ไปข้ามไปเลยครับผม กดสามเหลี่ยมเพื่อเปิดเมนูแล้วก็กด X ปาไปที่ partner เอาละ แปลแบบคร่าวๆง่ายๆ โอเค ไป ไม่ยากเท่าไหร่ มีอัปเดต Battlefield ขึ้นมาด้วย อัปเดตอะไรก็ไม่รู้เนี่ย เวอร์ชัน หนึ่งจุดเจ็ด โอเค ไป จู่โจม ลองเลือกกันมามากแล้ว โอ้ย พุ่งเข้าชาร์จตี กระโดดยิงฟองสบู่
Watch carefully.
เสียสี่สิบ มันตีสวนกลับมา ร้อยยี่ โอ้ ตีแรงจัง เร็ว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 
Watch carefully.
จัดต่อไปโอ้
Nice.
ยิงไม่โดนนะครับเมื่อกี้ คือโนมอนเรายิง
Good hit just like that.
ไม่แม่นเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ใช้ท่าดูหน่อย
Gather your strength.
ท่านี้ช่วยอะไรเนี่ย ไม่รู้เหมือนกัน อันนี้ Recover เอ็ม พี นะครับ ครึ่งหนึ่ง เพิ่มพลังโจมตีด้วย เอ้ย เดี๋ยว คิดนานไปนิดนึง กำลังอ่านอยู่ ใช้ประสาทไม่ทัน โอเค จู่โจม
Good aim.
ได้อยู่ ได้อยู่
That's right.
เลือดมันจะหมดอยู่แล้ว เร็ว อีกนิดเดียว เอาละ โอเค
Gather your strength.
จัดการเลย เพิ่มพลังโจมตีนะครับ ability พื้นฐานนี่คล้ายๆกันเลยเนี่ย เอาละ ยิงท่าไม่ตาย ยิงไปเลย ยิงไปเลย สั่งการให้จู่โจมได้อยู่ครับ ดีอยู่
Counting on you.
โอเค ตอนนี้ทำได้แค่พ่นฟองสบู่ไปก่อน ต้องรอมันอัปเดตนะครับ
Watch carefully.
ร่างกายก่อน จู่โจม จู่โจม โดนอยู่ โดนอยู่ เยี่ยม อีกทีเดียวตาย เข้าไปชาร์จเลย
Nice and calm.
เร็ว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  ช้าจริงเลยเนี่ย อู้ โดนตี นี่ เรียบร้อย เสร็จตัวสีชมพูนะครับ ชื่อว่าโคโลมอน ลืมชื่อแล้วเนี่ย วันเดียวผมก็ลืมนะครับ โอ้ ได้ท่าใหม่มาด้วยครับ เรียนรู้ท่าไม้ตาย การทิ่มมา แมสแจ๊บนะครับผม การทิ่มแบบว่ารัวๆนิดนึง โอเค เรียบร้อย เคลียร์ วิ่งหนีไปไหนเนี่ย เฮ้ย มานี่ก่อน <laughs> กลับเมืองแล้วเหรอ สงสัยจะกลับไปที่เมืองมั้ง ไม่ทันอ่าน ข้างล่างนี่ยังมีอีกเยอะเลย ตอนนี้ก็คือต้องเก็บเวลไปก่อนนะครับ ไปฝึกมันก็เหนื่อย
Nice and calm.
ลุยกันอย่างเดียวเลย จู่โจม จู่โจม มันเข้ามาแล้วจัดการเลย เยี่ยมมาก
You did it!
โดนอยู่
All right!
มันยิงไกลมากไม่ได้นี่หว่า ทำไมไม่เข้าไปลุยอะ เฮ้ย ถอยทำไม จังหวะนี้แหละ โอเค
This is it.
ได้เวลาสวน
Good hit!
จัดไปครับ ดีมาก
Looking good!
ทำไมเสียสิบกว่าเองวะเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยว ใช้ท่าไม่ได้ครับ power ไม่พอ รอก่อนแล้วกัน เข้าไปลุย เข้าไปลุย โอเค ยิงไป โดนไหม
Good aim!
โดนถักทางครับ เสียสามสาม จัดการมันซื้อโดมอน นี่ โดน สามสี่ เมื่อไหร่มันจะวิวัฒนาการเข้าสู่ร่างต่อไปวะเนี่ย
Nice and calm.
อยากจะให้พัฒนาร่างไวๆ น่าจะสู้ได้อยู่ครับ โอเคจัดการมันชูโด
Okay.
มอน
Here goes.
ได้เวลาปิดฉาก ยิงไปโอ้ไม่โดน นี่ต้องเจอตัวนี้
That's right.
เรียบร้อยจังๆ ได้เป็นผ้าพันแผลมาด้วย อ่าโอเค โอโคโลมอนบาดเจ็บนะครับ เลือดจะลดลงเรื่อยๆ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร มีผ้าพันแผลอยู่ รอแป๊บรอแป๊บ เดี๋ยวจัดให้ผ้าพันแผลอยู่ด้านล่าง อ่าโอเค รับไว้นี่เรียบร้อยครับได้ฮิว โอเค เป็นไงมีหงมีหิวไหมมีเหนื่อยอยู่ ถ้าจะให้สู้ต่อนี่จะไหวหรือเปล่าเนี่ยไม่น่าจะไหวมั้งเลือดมันเหลือน้อย เดี๋ยวตอนนี้หาฟาร์มของกันดีกว่ามั้ง อันนี้เก็บได้หรือเปล่าเนี่ยสตรอเบอรี่นะครับ จะให้กินได้หรือเปล่าไม่รู้เนี่ยเฮ้ยจะว่าไปแล้วน้ำนี่ก็สวยอยู่เหมือนกันเนี่ยลงน้ำได้ด้วยครับ ไม่น่าเชื่อเลย ได้อยู่เจ็บขี้อีกอู้เดี๋ยวห้องน้ำห้องน้ำอยู่ไหนอยู่ตรงนู้นเหรอเจอห้องน้ำพอดี เฮ้ยอย่าพึ่งดิอย่าพึ่งอย่าพึ่งเข้ามาใช่ห้องน้ำหรือเปล่าเนี่ย ถ้าไม่ใช่ห้องน้ำก็อาจจะเป็นพวกแบบน้ำอัดลมนะครับแต่ผมว่าน่าจะใช่ น่าจะเป็นด้านขวางนี่มั้ง เอาละเข้าไปเลยได้อยู่อู้เจอห้องน้ำพอดี ถ้าให้มันขี้เรี่ยราดนี่มีโอกาสกลายเป็นปีศาจขี้ได้ครับ อ่าเรียบร้อยไอตัวเมื่อกี้ไปไหนแล้ววะ ไปแล้วเหรอ ผมว่าเติมเลือดแล้วก็ไปลุยดีกว่ามั้ง
Okay now.
เติมเลือดให้ตัวด้านซ้ายนี่ก่อน อ่าโอเค แล้วก็ใช้ไอเทม Recovery Disc อันนี้ครับเติมเลือดห้าร้อย เอาละ จัดไป อีกตัวหนึ่งเป็นไงบ้างเนี่ย อีกตัวหนึ่งนี่เลือดได้อยู่นะครับ โอเค เราจะรู้ไหมว่าท่าแต่ละท่านี่มันใช้ทำอะไร มันน่าจะมีเมนูดูอยู่มั้ง กดสามเหลี่ยมหรือเปล่า อันนี้เป็น partner นะครับอ๋อนี่ไงมีบอก skill เออมาศึกษา skill ดูก่อนดีกว่ามั้ง เราแทบจะไม่ได้ดูอะไรละเอียดเลยนะครับ Attack skill มีอะไรบ้าง อันนี้ท่าอะไรเนี่ย อ๋อนี่คือฟอร์มมันใช่ไหม คืออาจจะต้องรอแบบว่าพัฒนาร่างก่อนนะครับ ยังไม่ได้ Battle Tactic มีอะไรบ้างเอ่ย ก็ไม่มีอะไรบ้างนี่ ธรรมดาทั่วไปโอเค ไม่มีอะไรมากครับไปลุยกันต่อเลย โอ้อากาศนี่เปลี่ยนไวเลยกันเนี่ยเปลี่ยนแป๊บเดียวมานี่นะครับ ขอค่ายตัวด้านหน้าอีกตัวหนึ่งกอบลินเลเวลสองจู่โจมไปพวกเรา ถ้าชนะได้นี่ถือว่าผ่าน มันตีเราแรงเกิน ยิงฟองสบู่ไปโดน
Keep it up.
ดีมากดีมาก ใช้ท่าเลย
Strength.
ชาร์จพลังก่อน เยี่ยมมากเยี่ยมมาก จู่โจมจู่โจม
Okay.
รอบนี้ damage น่าจะแรงขึ้นครับโอเคเหลือห้าสิบแล้ว
Nice and calm.
จัดท่าต่อเลยครับ
Power.
จัดไป มันรีเลือดขึ้นมานิดเดียวเองนี่หว่าเมื่อกี้
Looking good.
ไม่ใช่ว่าเยอะนะครับนิดเดียวเท่านั้นเอง ไม่ได้ไม่ได้
All right.
จู่โจมจู่โจม สู้มันนะดิเออกระโดดยิง ยิงสวนเสียสิบสี่
Okay.
มันดอกละร้อยกว่าเลยเกือบตายแล้วนี่หว่าเดี๋ยว
Yeah.
เติมเลือดก่อน Recovery Disc อ่ะโอเค
Ha!
จัดเลือดไป ได้โย
Nice.
ดีมากดีมาก ยังไม่พอแค่นี้ เดี๋ยวเอาอีกรอบนึง เอาตัวไหนดีตัวนี้แล้วกันอ่ะโอเคครับ
Use this.
ไปเลยน้องนี่เติม เลือด
Yeah, you're doing it.
นี่ก็ได้เวลาจู่โจมกันแล้ว จัดการจัดการสู้หน่อย
This is it.
ผมว่าผมสั่งการเองดีกว่ามั้งอ่ะโอ เค
There you go.
ยิงฟองสบู่
Good hit.
ยิงไปพร้อมกันนะครับ สวย มีโอกาสชนะอยู่ เฮ้ยยิงไม่ได้โอเคเดี๋ยวก่อน
All right.
ค่อยว่ากัน
Good hit.
จัดต่อไป
Here I go.
จู่โจมด้วยฟองสบู่ทั้งคู่เลย
That's right.
ยิงเลยครับ เสียยี่สิบแปด เสียน้อยมาก โอ้โหมันตีแรง เร็วๆช่วยกันช่วยกัน
Nice. That's the way.
ลืมเชียร์ลืมเชียร์เชียร์ก่อน เฮ้ย order power ขึ้นสิบเลยเหรอเมื่อกี้ ทำไมขึ้นเยอะจังเลย
Nice and calm.
เร็วๆเร็วๆหน่อย มันมีแบบว่าเป็นจังหวะบ้างหรือเปล่ามาดูนะ
You did it.
โอเคจู่โจมต่อ จู่โจมจู่โจม
Good, you're doing it.
เลือดยังไหวอยู่นะ ครับ ได้อยู่ เขาชาร์จเขาชาร์จนั่นแหละดีมาก
Yeah. Watch carefully.
ดอกละสามห้า เราจะข้ามรุ่นไปนิดนึงนะเนี่ย เพราะว่าเรายังไม่โตเต็มวัยนะครับ ไกลไปไม่ได้ตรงนี้รอมันเข้ามาก่อนโอเคจังหวะนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกดไม่ติดยิงฟองสบู่ จัดไป คู่เลย
Counting on you.
จู่โจมจู่โจมเอ้ยใช้ท่าไม่ติดเหรอเอาใหม่เอาใหม่เออ
Here goes.
ไม่โดนนะดิมันถอยไปแล้วเนี่ย พลาดไปนิดนึง
Okay.
มันมาแล้วมันมาแล้ว ไม่ได้ไม่ได้ท่ายังไม่พร้อม เลือดเหลือสองร้อยเอง
Watch carefully.
ไหวหรือเปล่าไม่รู้เนี่ ย
You did it.
เออดีมาก เข้าไปลุย
You did it. That's the way.
เออเจ๋งอยู่ ค่อนข้างจะสู้นานนิดนึงนะครับอันนี้
Watch carefully.
เอาละ จู่โจม
You did it.
ได้ครับเข้าฟอร์มครับผม เข้าไปลุยเข้าไปลุย
Okay.
อ่าโอเค จู่โจมแบบสองทีต่อเนื่อง
Here goes.
ตัวนี้ต่อเลย
There you go.
ชนะแน่นอน กระโดดยิงเออโดนอยู่
Nice.
อุ้ยเกือบตายแล้วเดี๋ยวก่อนดิ อย่าพึ่งอย่าพึ่ง เติมเลือดก่อน เอาเป็นตัวนี้อ่าโอเค
Get up.
เอาเลือดไปอู้ไม่ทันว่ะ
This should work.
ทันหรือเปล่าเนี่ยอู้โยนไปตอนตายพอดีครับ
Nice.
ไม่ทันแล้วตายไปก่อนหนึ่งตัว ช้าไปนิดนึง
Looking good.
เร็วๆสู้ตาย ต้องสู้ให้ได้ เป็นการดวลกันแบบตัวต่อตัว
Okay.
จัดการรออะไรล่ะเฮ้ยเดี๋ยวก็ตายอีก เอ
Good hit.
อโดนโอ้ กว่าจะชนะได้ โคตรนานเลย วีวอวีวอเลยทีเดียว โอ้โห ต้องการรถพยาบาลด่วน นี่อะไรเนี่ย แอปเปิลใช่ไหม เก็บมาครับ cheerful apple น่าช่วยให้แบบว่าอารมณ์ดี เดี๋ยวกลับบ้านก่อนดีกว่ามั้ง บาดเจ็บทั้งคู่นะวันนี้ สาหัสเอาการ
Okay, gather up.
โอเค ใช้ยาก่อนไหม มียาอยู่สาม โอเคได้อยู่ อ่าจัดไป ให้ยาทั้งคู่นะครับ เรียบร้อยครับ ได้รับการฮิวแล้ว ไอตัวที่ตายเมื่อกี้ผมก็ลืมดูนะ ไม่รู้เหมือนกันว่าได้ค่าประสบการณ์หรือเปล่านะครับ กลับบ้านก่อนดีกว่า มาลุยกันนานเลยเนี่ย มีใครง่วงบ้างไหม ตอนนี้สี่โมง ฟ้ายังไม่มืดที มีใครง่วงนอนบ้างไหมเนี่ย อันนี้ก็คือปาตามอนนะครับ ที่เราจัดการมาเมื่อ part ก่อน มันก็มาเปิด warehouse ตรงนี้ คุยกับมันดูหน่อยดิ มีอะไรบ้าง อ๋อ มีการแบบว่าเก็บของแล้วก็เอาของออกนะครับ ไม่มีอะไรเพิ่มเติมเท่าไหร่ ฝากของได้ อ่า โอเค ได้เวลาอาหารเย็นกันแล้วพวกเรา
Okay now.
มาเลยลูกพ่อ กินข้าวกันดีกว่า วันนี้กินอะไรดี มีเนื้อ มี baby สตรอเบอรี่ กินของดีหน่อยไหมล่ะ อ่ะ จัดสตรอเบอรี่ไป เอามีสตรอเบอรี่ไม่พอครับ
Eat up.
เป็นเนื้อไปแล้วกันนะ อ่ะ โอเค เป็นไง แจมอยู่ ได้อยู่ ยังหิวอยู่ไหมล่ะ เอาไปอีก โอเค ไม่ได้ครับ ได้แค่นี้ ผมสังเกตดูแล้วเวลาเราอยู่เฉยๆนี่ มันทำหน้าเหมือนมันง่วงนอนนะเนี่ย แต่ว่าสั่งให้นอนมันก็ไม่นอนนะครับ อะไรของมันก็ไม่รู้เนี่ย ไม่ยอมนอน ไม่ยอมนอนก็พาเดินเล่นก่อนดิ เฮ้ย ไอคนนี้เพิ่งมาใหม่เนี่ย เพิ่งจะเห็นนะครับ โอเค ไอ้นี่มันช่วยในการปลูกพวกเนื้อ เนื้อในโลกของดิจิมอนนี่ เป็นเหมือนกับพวกพืชผักเลยนะครับ นี่ใครเอ่ย นายสามารถถามฉันทุกๆเรื่องได้เลยเกี่ยวกับการผจญภัย อันนี้เนี่ยเป็น tutorial การสอนต่างๆนะครับ โอเค ไม่จำเป็นรู้แล้ว ทีนี้เอาไงดีเนี่ย พามาห้องฝึกดีกว่า ไม่ยอมหลับยอมนอนก็ฝึกกันแบบให้ตายไปข้างนึงเลยไหม
Stay focused.
เอาโอเค รู้สึกว่ามันจะโง่ไปนิดนึงครับ ต้องฝึกมันสมองเยอะๆหน่อย อ่ะ จัดไป กดมาได้อยู่ อันนี้ใช้โบนัสหรือเปล่าไม่รู้นะนะใช่ครับ โอเค เยี่ยม เอามืดพอดีเลย โอเค ตอนคืนพอดีเลยครับ ให้นอนเลยได้หรือเปล่าเนี่ย เอาเฮ้ย เกิดอะไรขึ้นนะ วิวัฒนาการ เยี่ยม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  อืม แจม สุดยอด เวลานี้แหละที่เฝ้ารอ อุ้ยกลายเป็นตัวอะไรเนี่ย เฮ้ย ไอตัวนี้นี่หว่า ชื่อว่าอะไรเนี่ยไซเชมอน มารอลุ้นตัวที่สองกันเลยครับตัวแรกถือว่าผ่านแล้ว ตัวที่สองคืออะไร โอ้เป็นอากูมอนตัวสีดำนี่ อากูมอนแบ็กนะครับผมตัวนี้ผมจำชื่อได้เพราะว่าผมเคยเล่นตอนเด็ก เป็นสายมืด เป็นไงนอนกันไหม สั่งให้ นอนดูดิ
Okay now.
จริงๆตอนนี้มันก็ดึกแล้วนี่หว่า เฮ้ยพอโตแล้วเท่ว่ะ ไม่ยอมนอนกันด้วย วิวัฒนาการปุ๊บเลือดเต็มปั๊บเลยนี่ครับ ไม่นอนแบบนี้ก็พาไปลุยเลยดีกว่าไป ไปลุยเลยครับผมดีกว่าใช้เวลาเสียหายเปล่าๆ เอาไปฆ่าใครดีเนี่ย เอาไปฆ่าพวกก๊อบลินนั่นแหละง่ายสุดแล้วตัวอื่นนี่โหดเกินไปแน่นอน เมื่อกี้ตัวเลเวลสองนี่เราฆ่านานมากเฮ้ย ปีศาจขี้ครับด้านล่างไอ้ตัวนี้ต้องไปดูเลเวลมันก่อนนะครับว่าเลเวลมันเยอะหรือเปล่าอุ้ยเลเวลสอง มันเข้าจู่โจมก่อนเลยโอเค เชื่อใจอยู่ว่าทีมเราจะไหว เอาล่ะดนตรีมาจัดการ
Watch carefully.
มีท่าอะไรบ้างเนี่ย เป็นท่าสายฟ้าโอเคจู่โจม
Let's go.
ยิงพลัง สายฟ้าไปครับโอ้โหสุดยอดอย่างนี้แหละถึงจะมัน
You did it.
ตัวสีดำบ้างดิ ตัวสีดำใช้ท่า Dark Spirit นี่ครับ
Let's go.
ท่าแห่งความมืดนี่นี่ เฮ้ย damage เบาจังเลยวะเนี่ย
Keep it up. You did it. Come on.
โอ้ยตัวนั้นยิงสายฟ้านี่แรงมากครับผม damage สุดยอดเลย จู่โจมไปจู่โจม พอพัฒนาร่างแล้วมันขึ้นเยอะ
Okay.
ตัวดำดูเหมือนว่าจะขี้ขลาดนิดนึงครับ โอเคมีท่าอะไรอีก ท่าห้าสิบยังใช้ไม่ได้
Good aim.
ตัวนี้ใช้ได้ยังยังไม่ได้นะครับผม
You did it.
รอแต้มก่อนเดี๋ยวถึงห้าสิบเดี๋ยวมึงเจอ อีกนิดเดียว
Okay.
อ่าโอเค ท่าอะไรในท่านี้ boost พลังโจมตีนะครับผม โอเค
There you go.
ลดเลือดแล้วก็ boost พลังโจมตีจัดไป
You did it.
นี่นี่ลามครับ
Okay.
จู่โจมต่อเลย เลือดก็เสียไปเยอะอยู่เหมือนกันนะเนี่ยท่าเมื่อกี้ครับแต่มันจะช่วยเพิ่ม damage พุ่งเข้าชาร์จแล้วครับ ผม
You did it.
จัดการต่อ ไป
Looking good.
เร็วเร็วเร็วเออนั่นแหละดีมาก อีกทีเดียว น่าจะอีกทีเดียวตาย
Okay.
เข้าชาร์จเข้าชาร์จ แต้มยังไม่ได้รอแป๊บอุ้ยตายเลยโอ้โห damage มันแรงจังวะเนี่ย damage มันแรงมากๆนะครับสุดยอดเลย เมื่อกี้ตายไปหนึ่งเลย วีวอวีวอเลยทีเดียว โอเค เรียบร้อยอ๋อการต่อสู้จบลงแล้วนะครับทีนี้ก็ต้องมีการแบบว่าชมเชยนิดนึง
Nice going.
อ่าเยี่ยมเยี่ยม ชมเชยนะครับผมรอบนี้ ไม่ได้ทำอะไรผิด อ่า ใช้ได้ใช้ได้ ไอตัวที่ตายเมื่อกี้นี่บาดเจ็บเลยนี่หว่า
Over here.
เลือดเหลือเท่าไหร่เนี่ย เลือดเหลือหนึ่ง ต้องใช้ผ้าพันแผลอีก ผ้าพันแผลเหลือแค่อันเดียวเอง เอาใช้ไม่ได้เหรอ อ๋อ ต้องปิดตรงนี้ก่อน อ่ะ โอเค ใช้ได้แค่ตัวเดียว อ่ะ จัดไป อารมณ์ดีขึ้นเยอะ เลือดไม่ต้องเติมหรอกมั้ง เดี๋ยวพากลับไปนอนแล้วนะครับ ไม่ยอมหลับยอมนอนกันในสองตัวนี้ ตอนนี้ผมก็รอจนถึงสามทุ่มนะครับ รู้สึกว่ามันจะง่วงเลยครับ ทีนี้ก็
Over here.
พาโปเกมอนดิจิมอนเรานอนเลยดีกว่า ไม่ใช่โปเกมอนดิจิมอน เรียกผิด ไป
Time to say goodnight.
เอาละ นอนกันเลย เฮ้ย เวลานอนน่ารักดีเว้ย แจมอยู่ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะได้ลุยเต็ม recover ความหน่วยมาที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เลือดฟื้นขึ้นมา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เอ็ม พี ขึ้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ โอเค วันนี้จะได้เวลาแห่งการฝึกกันแล้ว ตื่นมานี่ก็หิวกันเลยเหรอ
Okay, gather up.
อย่างนี้ก็ต้องมีการแบบว่าให้อาหารกันนิดนึง จัดเป็นเห็ดไปแล้ว กันวันนี้
Ready to eat?
กินเห็ดไปก่อน โอเค ชอบหรือเปล่าไม่รู้เนี่ย ตัวดำๆ น่าจะชอบอยู่มั้ง ค่าหิวยังไม่พอนะครับ โอ เค
It's chow time.
จัดเนื้อต่อเลยไป เป็นไงบ้าง กินเนื้อ โอเคขึ้นไหม อ่า ดีขึ้นครับผม ยังไม่อิ่มก็จัดไปอีก เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ่าเอาออกไปตัวหนึ่ง
You hungry?
ตอนนี้เริ่มจะกินเนื้อกันเปลืองแล้วนะครับ เดี๋ยวไม่แน่ว่าวันนี้นี่เราอาจจะต้องฟาร์มกันมากขึ้น อ่า โอเค แค่นี้ก่อน ลำดับต่อไปก็มาเก็บเนื้อนะครับ ได้วันละครั้ง วันนี้ให้มาห้าเองอะโอ้โห ขี้เหนียวจริง เนื้อให้มาก็ไม่มีวันหมด ให้ซะน้อยเลย เอาละพวกเรามาฝึกกัน รอบนี้จะต้องเพิ่มเป็น เลือดนะครับรัวๆเลย
All right. Ready?
เลือดเรามันน้อยมากๆอะ สู้เขายากนิดนึง โอเค ได้อยู่ ปุ่ม โอ นี่ไม่แน่ใจว่าใช้โบนัสหรือเปล่านะครับ แต่ก็ดีกว่ากดไม่ ได้อะไรเลย
You're getting stronger.
จัดเลือดแบบรัวๆ นี่หัวใจ เมื่อกี้บวกสองร้อยรอบนี้เท่าไหร่ รอบนี้สองร้อยเจ็ดสิบห้า เออ ได้เยอะอยู่ แสดงว่าหัวใจดีสุด เดี๋ยวเจ็บขี้ พาไปขี้ก่อน <laughs> เลี้ยงนี่ดีอย่างกับลูกเลยนะเนี่ย จัดไปครับ ไปอึก่อน โอเค เรียบร้อยครับผม เข้ามาฝึกต่อเลย วันนี้จะติวเข้มนิดนึง เฮ้ย อันไหน เป็นรูปอะไรเอ่ย นี่คืออะไรวะ เดี๋ยวก่อนดิ หายไปแล้วครับ
Okay,
ไม่รู้ว่าคืออะไรเหมือนกัน
here we go.
ทางนั้นก็ฝึกกันต่อ เทรนนิ่งกันเลย โอเค หัวใจ โอ้ กดง่ายมาก เริ่มคล่อง เลือดไป สองพัน แล้ว ค่าพลังโอเคอยู่ ลุยกันต่อ
Training time.
เพิ่ม damage ไปด้วย ใจจริงอยากจะให้ damage เยอะๆนะครับ อ่า โอเค ได้ตัว โอ ก็ได้อยู่ แต่หัวใจนี่น่าจะดีสุด damage ผมว่า สองร้อยกำลังดีเนี่ย ตัวสีดำนี่ขี้เหนื่อยง่ายนะครับ เหนื่อยง่ายมาก ขออีกรอบหนึ่งแล้วกันนะ
Okay, here we go.
อีกรอบหนึ่งอีกรอบหนึ่งเดี๋ยวจะไปแล้ว stamina ด้วยเหรอ อ่าโอเค ไม่เคยฝึก stamina เลยนะครับ รอบนี้ลองดู อ่าเอาอันนี้ดีกว่า หัวใจเสี่ยงไปนิดนึง โอเค ทีนี้ก็ไปด้านนอกกันเลย ไม่ต้องฝึกแบบว่าอะไรมากมาย
Okay,
เอาละ
gather up.
มานี่ก่อน จะดูว่าสถานการณ์ตอนนี้เป็นไงบ้าง มีการ switch partner อะไรพวกนี้ได้ ให้กินแบบว่าของที่ทำให้อารมณ์ดีดีไหม อันเนี้ย อ่ะ กินไหม อ๋อไม่กินด้วย คือถ้าไม่หิวมันก็ไม่กินนี่หว่า โอเค เดี๋ยวนี้จะพาไปลุยอีกรอบนึงนะครับ ขอไปฆ่าอีกสักตัวสองตัวแล้วกัน โอ้เจ๋ง ไปฝั่งนู้นบ้างดีกว่าเนี่ย วิ่งไปกันเลย มาเจอเห็ดพอดีเลย เก็บเห็ดก่อน หิวอีกแล้วเหรอ โอ้ ทำไมกินเยอะจังเนี่ย
Hey!
อาหารก็หายาก โอเคเข้ามา ให้เนื้อไปแล้วกัน
Ready to eat?
อ่ะ เก็บวัว กินไปครับ โอเคเรียบร้อยครับ ไปกันต่อเลยมา ด้านนี้ มาด้านนี้กัน วันนี้เห็นสายรุ้งนี่ชัดเลยครับ สวยมาก บรรยากาศแล้วก็อากาศดีสุดๆ เดี๋ยวผมจะวิ่งตรงไปเลยดีกว่านะ เพราะว่าด้านขวานี่ค่อยว่ากัน ตรงไปด้านหน้าก่อนนะครับ ไม่อยากจะแบบว่าออกนอกลู่นอกทางเกินไป ตามมันนี่นี่ลงไปด้านล่างทำไม เมื่อกี้วิ่งลงไปด้านล่างเฉยเลยตัวนั้น วิ่งมาวิ่งมา ไอ้ตู้นี้เนี่ยเป็นตู้ขายของนะครับ ขายอะไรบ้างเอ่ย Vending Machine โอ้ขายของนึกว่าขายแพงอยู่ คือตังเราน้อยมากๆอ่ะ ไม่รู้ว่าจะหาตังแบบง่ายๆยังไงดีครับ อันนี้จุดตัดฉากหรือเปล่าไม่รู้ โอเคไป Forest Path นะครับ ไปกันต่อ ข้างหน้าเราเจอดิจิมอนเลเวลสามนะครับ ชื่อว่า อารูลามอนนะครับผม เป็นดิจิมอนต้นไม้พวกพืชอะไรพวกเนี้ย สู้ได้หรือเปล่าเนี่ย เห็ดนี่เห็ดพิษไหม เก็บมาก่อนดิ อ่าโอเค เหมือนมันจะเป็นมิตรหรือเปล่าเนี่ย จู่โจมเลยไป เราไม่เป็นมิตรกับใครครับผม
All right!
เตรียมตัวเตรียมตัวเร็ว เข้ามาแล้ว จัดการไปก่อน
All right!
จัดไปครับ
Here goes.
ต้องลุมต้องลุมงานนี้ ตีจู่โจม ได้อยู่อู้ยิงแบบรัวๆครับ ไม่โดนเลยอะเหมือนจะไม่โดนเลยนะไอ้ตัวสีดำ
Okay.
ยิงพลาดไปหน่อย ดีมากดีมาก โอ้โห ติดสตันเลยดีกว่าท่าแจม
Here I go.
จัดต่อเลย
Right.
ผมชอบไอตัวสายฟ้ามากกว่าเนี่ยตัวสายฟ้าเก่งมากครับ
Watch carefully.
ตัวสีดำดูขี้กลัวไปนิดนึง จะถอยอย่างเดียวเลยเนี่ย โอ้โจมตีก็ไม่ได้ ต้องรอก่อนนะครับ เอาละจู่โจม ตีเขาก็ตีไม่โดนเลย ไม่โดนทั้งคู่
Okay.
เชียร์ก่อนเชียร์ก่อน Dark Spirit ไป ไม่โดนเลยอะ
Okay.
เข้าไปตีมันใกล้ๆหน่อยดิเฮ้ย โอ้โห มี tactic ไหมเนี่ย tactic tactic อ๋อมี tactic ใช้อยู่นี่ โจมตีด้วย เอ็ม พี ทั้งหมด สู้แบบว่าเก็บ เอ็ม พี เอาไว้ อ๋อ เลือกได้หลายแบบ อ่าโอเค
Get ready!
จัดการแบบเต็มที่ เมื่อกี้ผมก็ไม่รู้ว่าปรับ tactic ตรงนี้
Get ready!
เอาละจู่โจม เต็มสูบรอบนี้เต็มสูบเลยนะครับ
Nice and calm.
จู่โจมไปจู่โจมไปโอ้ย เวลายิงต่อไปสามลูกนี่โดนเสียโคตรเยอะนะครับ เป็นร้อยเลยอะ สุดยอดมาก เพิ่งจะเห็นว่ามันยิงโดน แจมแจม เดินหน้าลุยกันต่อเลย เดี๋ยวจัดท่า เออ สั่งการด้วย ยิงเข้าไปครับ โอ้โหจังๆครับร้อยเจ็ดสิบ สู้ได้แน่นอน เข้าไปช่วยเพื่อน ยิงระยะไกล
You did it! All right!
ไม่โดนว่ะเฮ้ย ทำไมไม่ยอมเข้าไปกันเนี่ย เออ เข้าไปจู่โจมดีมาก ไม่สตันเหรออีกรอบนึงดิ power ไม่พอครับ
Good hit!
จู่โจมต่อนี่เรียบร้อยครับผม อากูมอนเจ๋งมาก เยี่ยม ค่า stat up มานิดหน่อย อ่าโอเคอยู่ อุ้ยได้ท่าไม่ตายใหม่ไปด้วยครับ Poison Powder เป็นท่าแบบใช้พิษ เป็นผงพิษประมาณนั้น ต้องมีการชื่นชมนิดนึง รอบนี้ทำได้ดีมากครับผม
Nice going.
เยี่ยมมากพวกเรา สุดยอด โอเค วันนี้ก็จัดว่าเป็นการ train ที่ถือว่าแจ่มนะครับ part นี้ เฮ้ยอะไรอีกเนี่ยเฮ้ย อย่าพึ่งอย่าพึ่งกำลังจะจบคลิป อย่าพึ่งก่อน <laughs> วิ่งหนีมาก่อน เอาเฮ้ยเกิดศึกอีกเหรอ เอาไอ้ตัวเดิมนี่
Okay.
สรุปเลยคือมันยังไม่เลิกใช่ไหมเนี่ย ได้เลยได้เลยฆ่ามันไป แถมอีกตัวหนึ่งไป
Looking good.
มันหนีไปแล้วมันก็ยังไม่เลิกนะครับ
You did it.
จัดการนี่โอ้โหลุม
Nice and calm.
จังๆแจมแมวแจม แมว
There you go.
ต่อแบบต่อเนื่องครับ ต่อเนื่องไปเลยนี่ชุดใหญ่ไฟกระพริบ
All right.
ดีมากดีมาก ถ้าพร้อมพอดีอ๋อสี่ห้าไม่พอ เดี๋ยวก่อนรอแป๊บอีกทีเดียว มันพ่นพิษมาด้วย อ่าโอเคได้ จัดไป
There you go.
จู่โจม ลุมมาเลย
Let's go.
ยิงต่อครับแบบรัวๆโอ้โหชุดใหญ่
Looking good.
ติดสตันไปเลย <laughs> เยี่ยมมาก มันมันมัน โอเคลุยต่อเข้าชาร์จเข้าชาร์จ
Nice and calm. Nice.
โดนหรือเปล่าเนี่ย เออนั่นแหละดีมากอากูมอนโอ้โห ตอนแรกดูเหมือนว่าจะกากนะครับ ยิ่งเล่นยิ่งโหด โอเคไปครับออกจากตรงนี้ก่อนดีกว่าขี้เกียจสู้แล้ว ลงมานี่เรามาปิดคลิปกันดีกว่า โอเคนะครับผมก็เอาเป็นว่าไงใน part นี้ครับเดี๋ยวจบกันเพียงเท่านี้ก่อนดีกว่าสำหรับใครที่ชื่นชอบเกมนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกำลังใจกันด้วยครับผม สวัสดีครับ